สวัสดีค่ะวันนี้
การทดลองเกี่ยวกับแม่เหล็ก
ยานน้องตะเกิดจะเกี่ยวกับแม่เหล็กนะคะ
เกี่ยวกับแม่เหล็กครับ แต่ว่าแม่เหล็กมันดูดอะไรบ้างรู้ไหมอะไรพวกเหล็กพวกอะไรเปล่า นี่ช้อนนี่แม่เหล็กมาแล้ว
พวกช้อน โอ้มันดูดมันดูด
ดูดใช่ไหม
ระวังโดนหนีบนะคะ
หนูว่ามันดูดกระดาษไหม
ไม่ค่ะหนูว่าไม่ค่ะ
ไม่ดูดแล้วเนาะ ถ้าดูดมันต้องติดมาแล้วสิเนาะ ลองเอาฉีกกระดาษมาก่อน เนาะไม่เคยไม่มีเนาะโอ้ลอง เอากระดาษ ชิ้นเล็กๆนะ ใส่น้ำวางไว้น้ำนะ ดูนะ เดี๋ยวคุณโก้จะพยายามให้มันวิ่งตามแม่เหล็ก เข้าหาแม่เหล็กไหม
อื มก็เข้าหาค่ะ
เข้าไหมเข้าไหม เข้าไหม มันช้าหน่อยแต่มันวิ่งเหมือนกันนะ ใช่ไหม เออไป
ทำไมมันดูดกระดาษได้อะคะ
เอายังไม่รู้เหรอ เดี๋ยวรอรอดูก่อน
เป็นเพราะว่าอยู่ในน้ำป่ะคะ
อ้าว น้ำเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้อง เห็นไหมมันวิ่งตามเห็นปะ ลองกระดาษอื่นไหมลองกระดาษอีกชิ้นหนึ่งลองไป เออ
ไม่ ก็ก็คะกระดาษเมื่อกี้เป็นกระดาษธรรมดาหรือเปล่าคะ
เป็นกระดาษโน้ตธรรมดาเนี่ยค่ะอย่างเงี้ย นี่เมื่อกี้เราลองดูดดูเห็นไหมเนี่ย ดูสิ ติดไหม
ไม่
ไม่ติดนะ
ลองไปลอยทั้งแผ่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันใหญ่ไปมันใหญ่ไป นี่กระดาษแข็งลุงโก้ฉีกมาจากกล่องนะ นี่นี่ไห่ม
ไมติด ไม่ติดค่ะไม่ติดไม่ติด
นะ ไม่ติดนะอ่ะลองไปลอยลองไปลอยก่อน
ไม่ติดไม่ติด ติด
ลอยอ่ะดูซิมันจะวิ่งตามนะ
ติดติดติด
ใกล้ๆกัน
โอ้ดูดเลยดูดเลยแม่เหล็กนี่เจ๋งจริงๆค่ะมันเกี่ยวข้องกับน้ำด้วยนะ หนูว่ากระดาษแข็งวิ่งเร็วกว่านะ
ไปแข่งวิ่งเร็วกว่าใช่ไหม
โอ้โห กระดาษกระดาษโน้ตธรรมดาวิ่งตามเลยค่ะ
วิ่งตามกันด้วยอ่ะ วิ่งตามกันด้วยโอ้
มันวิ่งต่อกันเป็นรถไฟเลยค่ะ
เออนี่เห็นไหมวิ่งไหมวิ่งไหม
ลองเร็วๆมันจะ ขอลองทำได้ไหมคะ
ได้ครับ แต่ต้องอยู่ลอยเหนือน้ำใกล้ๆนะคะอย่าโดนน้ำนะคะ
ถ้าเกิดมันจะ
เฮ้ยไม่อย่าอย่าแกว่งนานสิคะต้องอยู่อยู่ค่อยๆขยับช้าๆอือฮะ
อืมตามมาค่ะเห็นไหมว่าชนกันเลย จักตะก็ขาดตักลูกโก้ใช้น้ำธรรมดาหรือเปล่าคะ
น้ำธรรมดาเลยครับน้ำที่เราดื่มจริงๆมันคืออะไรรู้ไหมคะ
น้ำก๊อกใช่ไหม ไม่รู้
จริงๆน้ำกับน้ำอ่ะ เหล็กเหล็กเนี่ยมันดูดกับแม่เหล็กใช่ไหมคะ แต่น้ำเนี่ยมันผลักกับแม่เหล็กนิดหน่อย
โอ
อื้ มมันผลักกับเหล็กนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเราแม่เหล็กแรงๆนะครับไปอยู่ใกล้ๆผิวน้ำอ่ะผิวน้ำมันจะถูกกดเหมือนเรากดหมอนลงไปอ่ะ กดหมอนมันบุ๋มลงไปใช่ไหมไอ้พวกนี้มันก็วิ่งไปตามรอยรอยน้ำที่บุ๋มไปอ่ะมันไหลไป เออ
อ๋อแสดงว่ามันไม่ได้ดูดกระดาษใช่ไหม
มันไม่ได้ดูดกระดาษมันไปกดให้น้ำ
อ๋อ
บุ๋ม แล้วกระดาษก็ลอยไปตามน้ำที่บุ๋ม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เนาะ
ค่ะมันไม่น่าเป็นไปได้ค่ะมันไม่น่าผลักนะ
โอ้ยจริงๆแล้วไอ้ของทุกอย่างในโลกเนี่ยนะฮะมันจะมี ส่วนประกอบซึ่งมันจะ ไม่ไม่ผลักก็ดูดกับแม่เหล็กอะฮะแล้วปรากฏว่าส่วนประกอบของน้ำอันเนี้ย มันผลักกับแม่เหล็ก
โอเคลาไปกันนะคะกับ แม่เหล็กดูดกระดาษค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
คุณเพื่อนอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ